ใจยัง
ยังครับ แล้วคุณผู้หญิงมียังอ่ะ
ยังไม่มีอ่ะสิ
อ๋อชื่ออะไรเหรอครับ
ล้อเล่นมีละ
ชื่อต๊อตตี้ครับ
ปกติมีหวานใจยัง
ยังครับ แล้วคุณผู้หญิงมียังอ่ะ
แล้วดูหน้า
ยังไม่มีอ่ะสิ
แล้วดูหน้า
อ๋อชื่ออะไรเหรอครับ
ล้อเล่นมีละ
ชื่อต๊อตตี้ครับ
ปกติมีหวานใจ
เฮ้ยฮัลโหลครับว่าไงเหรอ
ทำเสียงเหี้ยอะไรจะตายห่าแล้ว
ใช่ครับ
ขอไอ้สัตว์ ฮัลโหลฮัลโหลค่ะว่าไงเหรอ ฮัลโหลครับเอาเนื้อเหรอครับ
อยู่ไหน อ่ะอยู่อยู่ส่งลงมาได้ไหมครับ
ฮัลโหล ตอตี้เองครับฮัลโหลครับไอสัตว์
รีบอยู่ตรงไหนครับคุณผู้หญิงอยู่ตรงไหนเหรอครับ เฮ้ยฮัลโหลครับว่าไงเหรอ
ถอยหลังชนดิ
โทษนะครับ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 
ไอ้ต่อสวยละสวยละสวยละไอ้ต่อสวยละสวยของจริงสวยละสวยละเอาไม่เลิกด้วยกัดไม่ปล่อยด้วยไม่ปล่อยด้วยตามตูดไปละตามตูดไปละ
มาวะ มันมา มันมา
เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วจ้า รถมันกากพี่
เมื่อกี้ไม่พ้นหรอก
พ้นพ้นรถมันกากใช่ครับผมพาเหิน
ใช่เหรอ มึงมึงแกล้งเบรกดิเขาจะมึงแกล้งเบรกดิเขาจะเลยเลยปะวะ
ดูดูดูผมจะพสับหลอมไม่ไม่รถเราแรงกว่าพี่
มึงมึง เออเหรอเหรอ สับหลอกดิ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  สับดิสับดิสับโชว์ดิ
ได้ครับได้ได้ครับพี่ได้
อ่า
นี่เลย
ไม่หลุดเอ้ยจะเจอเจ๊
แล้วรอดนะเว้ยแล้วรอดนะเว้ยเชี่ยแม่งโคตรจะดีเลยอ่ะ
เหี้ยเลยสัตว์ อย่างเหี้ยเลย
คือไม่มีใครคิดหรอกว่ารถคันเนี้ยแม่งจะรอดอ่ะแม่งจะแบบรถคันนั้นเป็นรถสปอร์ตนะเว้ยเข้าใจปะ
เออสปิวอ่ะ
เอ้ย ถอยหลังชนดิ
โทษนะครับโทษนะ
ถูกไหมเนี่ยอันนี้ไม่นี่
โดนแต่พี่
อยากอยู่ เอส เอ็ม ดี อะ
อยากอยู่ เอ เอ็ม ดี อะครับวาสนาน้องดีไหมล่ะ ฮะ วาสนาน้องดีไหมวาสนามึงไม่ดีมึงก็ไม่ได้อยู่หรอกไอ้โง่เฮ้ยสองพันอยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้น้องอยู่ได้มา เอาเฟซมาน้องขอบคุณมากสองพันบัญญวัฒน์น้อง โอ้โหไม่บอกพี่โทษทีน้องมีเปลี่ยนเสื้ออยู่ โอเคน้องขอบคุณมากครับเสีย
มึงด่าดิไอลีด่าว่าไออ้วนคิงแรงแรงมันแค่ตีผม
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วน้องมีปัญหาอยู่แล้ว เออ
ไอ้สองวันวาสนาดีเลยอ่ะ
อยากอยู่ เอส เอ็ม ดี อะ
อยากอยู่ เอ็ม ดีครับวาสนาน้องดีไหมล่ะ
กูขำไม่เอาทรงเลยอ่ะไอ้เชี่ย
โอ้ยเย็ดแม่ตกใจ หูฟังกูตกเลยเฮียไอ้ยิงแตกอยู่ โอ้ยเย็ดแม่ตกใจ หูฟังกูตกเลยเฮียไอ้ยิงแตกอยู่ โอ้ยเย็ดแม่ตกใจ หูฟังกูตกเลยเฮียไอ้ยิงแตกอยู่ โอ้ยเย็ดแม่ตก